อืม
กี่หูยินอีหยังวูบูบาบาบ
เออ ได้ยินว่าแม่เป็นอิหยังก็วูบๆวาบๆ
คือจั่งเพิ่นสิลงนี่ล่ะเป็นวูบๆวาบๆคือปู่นี่ล่ะ
โอ้ โอ้โอ
จ้า ว่าสิเทเสี่ยงทายปู่
้ อืม แม่อธิษฐานเอาธูปเสี่ยงทายบ่แม่
แม่นอธิษฐานธูปเสี่ยงทายปู่ว่าสิให้บ่
อาๆ สาธุครับ เอฟ ซี ครับ
งวดนี้
คันขอนี่คือได้
ขอได้คุงวดจ้า
โอ
อืม
้
แม่พันธุ์บ่มีโชคปู่เลยบอกให้ไปขอพระศิวลีเด้อคันโชคบ่มี
อืม
ค่ะ
ไปขอก็ถูกเก้างวด
ปะโถ
ปาด
โอ้
จ้ะแต่ว่าบ่งวดละหลายดอกจ้า
ครับ
อืม
ตามกำลังเนาะเงินบ่มี
ครับ
จ้าบอกบุญเนาะเนาะบัดนี้เอฟ
จ้า
ซี สิได้มีโชคนำ
แต่ว่างวดว่าบ่ถูกบ่ขอเพิ่น
อ๋อ
ค่ะ
จ้า
เก้างวดเลยบ่แม่
เก้างวดจ้า
โอ
ถูกติดกันเก้างวด
้
แต่งวดละห้าพันสามพัน
อืม
ถูกที่วัดเรานี่แหละครับแม่โอ
ปู่ จ้าถูกอยู่นี่
้
อันนี้เพิ่นเอิ้นศาลหยังคุณแม่คะ
อันนี้ศาลปู่ปู่ทองจ้ะ
ศาลปู่ทอง
อ้อ
ศาลปู่ทอง แล้วก็ศาลปู่ดำ
อืม
ศาลปู่บ่แน่ใจอีกศาลหนึ่งเด้อ
ปาด หลายศาลเนาะแม่เนาะเพิ่นอยู่หลายคนเนาะ
จ้า ฮะปู่พึ่ง
ปู่พึ่ม
แต่ว่าปู่บอกว่าปู่ชื่อปู่ทอง ปู่แสง ปู่ดำ
อืม
อืม
เพิ่นบอกสามปู่
ครับ
เพิ่นบอกแบบใดค่ะ
ครับ
เพิ่นส่งบอกเลยบ่
ห่างเที่ยมันก็แว่วเข้ามาเลยเพิ่นห่างเที่ยเพิ่น
ฮะ
อืม
ลงเทียมจ้ะ
ซิมใส่หูแม่พันธุ์
จ้า
โอ้ยขนคิงลูกพี่
อืม
แต่ว่าบางครั้งเพิ่นก็ลงเลยประทับ
น้อง
อืม
โอ้
แต่ว่าลอง
ประทับร่างแม่เนี่ยแหละครับ
ประทับร่างเลยนะ
จ้า
โอ
คะป้าดข้นคิงลูกพี่น้อง
ก็สิมีประทับร่างนี้กับร่างพ่อยาว
ครับผม
อ๋อ
คันพ่อยาวบ่มาเพิ่นก็สิขอลงแม่พันธุ์
อืมเป็นเสียงกระซิบข้างหูเลยบอกคุณแม่
ก็สิเว้าออกมาเลยยามเพิ่นลงยามยามเพิ่นบ่ลงเพิ่นก็สิบอกก็สิรู้เองบอกบ่ถูกแหมมันมันจักสิว่าจั่งใด
ว้าย
อืม
สิว่าตั๋วเนาะ
ฮู้โตบ่เวลาอั่นเพิ่นมา
ครับผมก็
เวลาเพิ่นลงก็มาทีแรกรู้ตัวอยู่พอพอเพิ่นลงคักๆก็มิดไปเลย
เยี่ยมเฮา
ครับ
มิดไปเลยบ่ฮู้โตเลยบาดนี้
บ่รู้ตัวแล้ว
อืม
คือเขาเก้างวดบ่ค่ะจักงวดบ่ค่ะ
จ้า เก้างวด
เก้างวดป๊าด
ได้มาจากการที่เอ่อปู่ลงประทับร่างแม่นี่ใช่ไหมครับ
บ่จ้ะปู่บอกว่าแม่บ่มีโชคให้ไปขอเอากับพระศิวลี
โอ
อื้ม
ถ้ามีโชคปู่สิบอก
เพิ่นสิซิมใส่หูเลย
จ้า
ค่ะมื้อนี้ก็เพิ่นกำลังสร้างวัดสร้างศาลาบ่คุณแม่พันธุ์
แม่น
งวดงวดนี้แม่ขอพระศรีวลียังครับ
แม่น
จัต
เอา
ว้ายขนคิงลูกพี่น้อง
ตา ยาตปาตายาต
พยา
ว้าย
งวดนี้ปู่จะให้
บ่ได้ตั้งโต
ยังไม่ถึงเวลานะ
อืม
ยังไม่ถึงเวลา วันที่สิบสี่สิบห้าค่อยมาหาปู่ใหม่นะ
สิบสี่สิบห้า
สิบสี่สิบห้าค่อยมาหาปู่ใหม่นะ
เลข เลขมันออกวันที่หนึ่งเนี่ยปู
อืมขนลุกเลยครับ
เลขออกวันที่หนึ่งได้ปู
สิบสี่สิบห้ามาหาปู่
ขนลุกพี่น้อง
สิบสี่สิบห้านะ
โอ้ขนลุกสิบสี่เลย
เลขออกวันที่หนึ่งเลยปู่เอ้า
เอ้า
ไปแล้วบ่ค่ะ
อืม
โอ้ยบ่ทันเลยมัน
บ่ทันเลย
โอ
บ่ทันตั้ง
้
อย่าลืมว่าเพิ่นให้
โต
อืมตั้งตัวแทบบ่ทัน
ตัวเลขเด้อ
เออ
ปู่เพิ่นคือว่าสิบสี่สิบห้า
ได้ยินบ่ เพิ่นให้ตัวเลขเด้อ
โอ้ย
บ่
บ่ต้องจุดแล้วเนาะซั่น
ครับแม่
โอ้
โอ้ยข่อยเมื่อยหมดข่อยบ่ฮู้ว่าจะข่อยนั่ง
ย เป็นจังไดแม่
เอ้าแม่
อืม
เมื่อยเดี๋ยว
แม่เป็นยังไงแม่
อืม
โอ้ยเมื่อยเมื่อย
แม่เป็นจังได
เอ้า
คุ้มบ่ได้แหม เอายาบ่
อืม
ตกใจ
บ่บ่จ้าบ่
อืม
ถึงว่า
ว้ายข่อยก็บ่รู้ว่าข่อยสิเป็นหยัง
มากกะทันหันเลยเนาะบ่ให้
ตกใจหมดเนาะ
นั่นเลยปู่ย่าก็ได้
โอ้ตกตกใจเนาะคุณเมื่อกี้นี่
บ่ทันได้ม่วนอยู่
เออ
อืม
ผมตกใจ
นางว่าข่อยเป็นวูบวูบวาบวาบนางว่าข่อยเป็นวูบวูบวาบวาบ
เป็นต่างๆเลย
เพิ่นให้เป็นตัวเลขแล้วเด้อลูกเอ้ย
งวดนี้งวดหยังวันที่หยัง
ที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งแล้วเนาะเพิ่นใหายสิบสี่สิบห้าไหมเด็ก
เพิ่นให้
อืม
อืม
ตัวเลขแล้วล่ะปู่กับย่าน่ะ
อืม
เพิ่นให้แล้วเด้นั่น
อืมจนพากันว่าเลขออกวันที่หนึ่งเนี่ยโอ้
โอ้ยขนชิงลูก
เนาะคนจริงลูกหยาบ
เอ้า
อืม
ตกใจเบิด
จักแล้วข่อยก็บ่ฮู้นี่ล่ะคันสิเพิ่นสิมาสิเป็นจั่งซี้
โอ้ ครับผม
เพราะว่า
คันสิเป็น
อืม
ผม
วูบวูบวาบวาบลองว่า
บอกทีมงานไว้อยู่หั่น
อืมเราว่าเราบูบ้าบ้าก็บ่
ครับ
วูบวูบวาบวาบบ่รู้ว่าสิ
ว่าเพิ่นสิมาไวปานนี้ เว้ากันอยู่ดีๆเนาะ
แน่ จ้ะ
อืมครับครับผม
ตกใจเบิดเนาะค่ะ
อืม
ว้ายตัว
สิบสี่สิบห้าคนมาให้แล้วติ
ก็บ่มันมัน
ก็
เพราะว่า
ค่อย
ก็บ่แน่เดิบางหันออกศูนย์สามเนาะ
ครับ
อืม
แม่น
แต่ว่าแม่มักเลขนะเพราะมักอีกตัวหนึ่ง
เป็น
อืม
แม่มักตัวใดก็ค่ะ
มักส่วนหา
มาศูนย์หา
มักศูนย์ห้า
มาศูนย์ห้าอ่า
ผู้ใหายคนละตัวเลยเนาะ
ผู้ให้หนึ่งหาสี่หา
แต่
ได้ยินบ่
กะไล่กันเลยเนาะหา
เออนั่นล่ะ
อ่า
ศูนย์หาหนึ่ง
แต่ว่าก็บ่แน่เดี๋ยวเดี๋ยวสิมาขอปู่ใหม่พุ่นล่ะรอเลาะมื้อวันที่
อืม
อืมอืม
ยี่สิบเก้าสามสิบบ่นี่ล่ะค่อยสิมาขอใหม่
เพราะว่าเดือนนี้มีสามสิบเอ็ด
แม่นบ่
แม่นเลขออกวันที่หนึ่งบัดนี้
มาเร็วไปเร็วครับพี่น้อง
โอ้ยข่อยก็บ่รู้ว่า
ปู
<laughs>
ข่อยบอกแล้วว่ามันเป็นวูบวูบวาบวาบเอากระเป๋าออกสิรู้เลยว่าคันเป็นจั่งซี้สินั่งลงขาอ่อนเด้อ
สีต่างๆเลยเนาะ
จ้าขาอ่อน
เอาวันเลยติ
ก็อย่าไปเชื่อหลายเด้อ
อืมใช้วิจารณ์ในการรับชมเด้อค่ะค่ะความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
บ่อยากให้ จ้า
อันแม่เพิ่นเว้าดีๆเนาะ
แต่ว่าแม่พันธุ์ก็ได้ ก็ได้อีหลี
อืม
ตกใจ
เออไม่พันก็ได้อีหลี
อืม
จ้าได้อีหลี
เก้าหวัดติไม่พัน
ได้เก้างวดจ้าแต่ว่า
อ๋อ
แล้วแต่ปู่เพิ่นสิเมตตา
ครับ
อยู่ซื่อๆลางเที่ยไปเขียนเองก็ถูกแหม
อืม
ขอแล้วแล้วมาขอ
อืม ครับ
ปู่บอกว่าบ่มีโชคเด้ออีหล่ามึงไปขอพระศิวลีเด้อ
อืม
ก็ไปขอ
ครับ
อืม
คืองวดอัน มันออกอีหยังเอ้งวดออกสิบเก้า
อ๋อครับ
เขียนลงไปสามสิบตัวแล้วไปขาทิ้ง
เออ
โอ้ยไปเอาไว้อีกจักหน่อยก่อนว่าซั่น
ครับ
<coughs>
อืม
งวดบางหันเจ้าก็ได้สิบตัวบ่แม่น
ได้อยู่
เงินบ่หันก็ได้อยู่
โอ้
ไม่พันก็ได้
<laughs> มันได้เงินหมื่นอยู่เด้
ได้สิบตัว
เออ
อันเขียนสามสิบแล้วไปขาทิ้งว่าเจ้าของเงินน้อย
โอ้
อ่า
เออ
ยเสียดายเงินซื้อ
ก็เลยเอา จ้า ย้านห่าบ่ถูกสิบ่มีเงิน
อื
อืม
สิบสี่สิบห้าเจ้ามาหาปู่เราอ่ะ
ม คืออันปู่อยู่นี่เพิ่นอยากสร้าง
แม่น
ศาลาบ่แม่แม่
ครับ
แม่เพิ่นอยากสร้างศาลาค่ะ
พันธุ์ โอ
เพิ่นกำลังสิสร้างศาลาเนาะ
้
ค่ะสร้างศาลา
เพิ่นอยากสร้างศาลาเพิ่นได้มาซูนแม่ออกพี่น้อง
<laughs>
มาซูนคุณแม่พันธุ์ครั้งแรกเลยนี่ก็บ่ได้เป็นร่างทรงมาก่อนบ่ค่ะ
บ่จ้ะ
บ่
มาเป็นอยู่
แต่ว่า
เคยเป็น
นี่เลย
มาก็มาเป็นอยู่นี่ล่ะค่ะเพิ่นเพิ่นขอลง เพราะว่า
อือ
อืม
พ่อยาวเพิ่นบ่มาช่วงหนึ่งเพิ่นเลยขอลง
เออเพิ่นได้ตำตึงเลย
อืม
จ้ะเพิ่นเลยขอ
ผ่านปึ๊บแล้วติ
เพิ่นอยาก เพิ่นอยากสร้างเนาะเพิ่นอยาก
เวลามาสิเย็นเย็นมาก่อนแล้วติ
เพิ่นอยากเปิดเนาะ
เพิ่นสิให้รู้ว่าเป็นวูบๆวาบๆคือเพิ่นนั่นล่ะสิรู้เลยว่าวูบๆวาบๆ
แม่น
อือมาไหว้อยู่ซื่อๆนี่ก็ตุ้มเลย
คันเพิ่นสิลงเพิ่นก็เฮ็ดอาการให้เรารู้
ตำเลย โอ้แม่ก็เพิ่งมาเป็นอยู่นี่บ่ค่ะ
ว่าว่า แต่ว่าเป็นอาการแบบนี้เป็นดู๋อยู่
อืม แม่นบ่
ว่างานนี่อั่นช่วงที่เราสิถ่ายอะ
จ้า
อืม
ช่วงปู่สิมาน่ะ
อืม
ยายเลาสิเป็นผู้เฒ่าเลยเดะ
อืมเจ้าเห็นบ่เป็นหน้าผู้เฒ่าเลย
แม่น แม่นเป็นผู้เฒ่าเลย
อืม
ผมว่าผมผมก็เลยว่ามาแล้วล่ะก็เลยว่าจั่งซี้นะ
เราว่าเราบ่เป็นตาอยู่อยู่ที่แรกเราก็เว้า
จ้ะ
โอ้ยขนคิงลุกมื้อนี้ก็ให้มีโชคมีหมานเด้อปู่เอ้ยพ่อคุณแม่พันธุ์ได้
จ้ะ โอ๊ยก็เลยอั่น
สร้างศาลานำเพิ่นเนาะ
สิลอง
เฮ็ดตัว <laughs> เพิ่นว่า
จุดอยู่บ่ฮึ
จุดเสี่ยงเบิ่งก็ดีเด้เพื่อถือกัน
เอาพอ มีมีไม้ขีดบ่
นี่ค่ะ เอาเพิ่นสิเสี่ยงธูปเบิ่ง
แล้วไปนี่สิสิเสี่ยงธูปลองเบิ่งเนาะ
ครับ
ได้ค่ะได้
ครับผม
จ้ะ
ค่ะ เสี่ยงธูปว่าสิตรงกับปู่ว่าซั่นปู่ว่า
กูเว้าบ่ผิดดอกคันอยากย้ำนั่นมาวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบวันที่ยี่สิบเก้าบ่ปู่เอาให้มันแน่ๆอย่านัดลูกหลายมื้อเด้อลูกแค่ถูกเด้เอาแน่ๆวันที่สามสิบยามมื้อเช้าเด้อ
ถามปู่อั่นว่าเลขออกวันที่สิบสี่สิบห้าอีหลีบ่
จ้ะ ปู่ตัวลูกหลานเด้อเพิ่นสิมาซอยสร้างเด้อให้ เอฟ ซี มีเงินเด้อปู่เด้อ
สร้างให้มันแล้วล่ะปู่เอ้ย
ปู่ว่าวันที่สามสิบค่อยมาใหม่เด้อค่อยมาย้ำใหม่
ฮะ วันที่เท่าใดก่อนค่ะ
วันที่สามสิบ
สามสิบค่ะ
สามสิบสิมาย้ำเลข แต่ว่าบ่ได้บอกเลขมันบ่
จ้ะ บ่บ่ได้บอกเด้เพิ่นว่าสามสิบค่อยมา
โอ้ปู่ก็สิบอกสามสิบเพิ่นสิให้
สาม
ตัวเลขเป็นสามครับพี่น้อง เอฟ ซี ตัวแรกเป็นสามเอามาลุ้นตัวที่สองกันครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสามหนึ่งสี่ใช่ไหม
อืม
ถูกเป็นสามหนึ่งสี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านออกมาตรงกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะแตกน้อยนึงนะพี่น้องเนาะ
พ่อหนูสิว่างกล่องก่อนหนูสิมา
ถูกถูกแตกน้อยนึงแต่ว่าทั้งทีมงานว่าเห็นเป็นสามหนึ่งสี่ครับพี่น้องเอฟซี
สามหนึ่งสี่ครับ ชัดเจน
เนาะ
ครับสามหนึ่งสี่ครับผม
โอเคครับพี่น้อง เอฟ ซี
โอ้ตรงกับเลขปู่เลยนะ
ตรงตรงก็เล็บตัว
สามหนึ่งสี่
ตาม
ทุกท่านครับนี่เป็นตัวเลขแนวทางของแม่ล่างครับพี่น้อง เอฟ ซี ปูมาเทียม ก็เลยบอกเลขในหนึ่งสี่หนึ่งห้า ก็มาตรงกันกับเลข ก็มีเลขชอบของแม่พันธุ์เพิ่นเพิ่นมาหาศูนย์ พี่น้องก็ไปพิจารณาเอาครับทั้งช่องสื่อนี้เป็นเพียงแค่สื่อกลางการตัดสินใจขึ้นอยู่น้ำ เอฟ ซี อามีโชคมีหมัน กันกับตัวเลขแนวทางอยู่นี่เพิ่นให้แม่นแม่นพี่น้องเขาเจ้ามาเอากันถือกันหลายมื้อนี้ทีมงานเลยเด็ด มาหอดหม่องหอดบอนมาตามแนวทางฝากต่อพี่น้อง เอฟ ซี หาโชคหมานที่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่โชคบ่หมานก็เบิ่งเพื่อความบันเทิงไปซั่นล่ะครับหามีโชคมีหมานให้มีโชคลำๆรวยๆกันสุผู้สุคน ขอฝากไว้นำแน่พี่น้องฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สิได้ลาลงไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อกับตัวเลขแนวทางของปู่ครับพี่น้อง เพิ่นว่า ใกล้ๆมื้อสิมาย้ำอีกเทื่อนึงแต่ว่ามื้อนี้พี่น้องก็ไปหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ซะก่อน หามีโชคมีหมานครับสวัสดีมากครับพี่น้องครับ